สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์พอดีตัวรีโมทของอาจารย์มีปัญหาแล้วก็สั่งไปแล้วยังไม่ได้มาก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงมันได้มั่งไม่ได้มั่งขออนุญาตลุกเข้าลุกออกสักระยะหนึ่งก่อนแล้วกันนะคะต้องขออภัยด้วยเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของยิปซีถอดรหัส7ตัวเก้าฐานลายมือโงเห้งไพ่ออราเคิลนะคะโหราศาสตร์ไทยนะคะแล้วก็วิชาที่จะต้องพูดแน่นอนค่ะก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะเป็นวิชาที่นำเอาชื่อเสียงของอาจารย์เกิดขึ้นมาอย่างชัดเจนมากๆเลยก็คือเป็นศาสตร์เกี่ยวเรื่องของการตัวเลขนั่นเองนะคะเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยเกี่ยวกับการเอาดวงดาวของวันที่จรเข้ามาเนี่ยเกิดกระทบกับดวงดาวตัวนั้นตัวนี้เกิดอะไรเกิดขึ้นมานะคะและเลขตัวนี้ถึงออกทำให้ช่องของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะคะแล้วก็เป็นที่ยอมรับว่าเข้าเกือบทุกงวดนะคะหลุดน้อยมากนะคะพูดอย่างนั้นเลยเนาะงวดที่แล้วก็ปังๆกันนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ เป็นศาสตร์ที่มีความภาคภูมิใจทำให้การนำเสนอของอาจารย์เข้ามาตั้งแต่ปี61ไม่ใช่สิปี58 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68อ๋อเข้ามา10 ปีแล้วค่ะ <laughs> อุ้ยนับไปนับมาอุ้ยตายแล้วฉันเริ่มแก่แล้วเนี่ย <laughs> นะคะเข้ามา10 ปีแล้วนะเขากำลังเข้าสู่ปีที่11นะคะประมาณนั้นเพราะว่าไปทำการรายการอื่นมาก่อนเนาะก็ทำเกี่ยวเรื่องของดาวนำโชคนี่แหละไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะแล้วก็ย้ายออกมาทำของตัวเองนะคะบอกได้เลยว่าเป็นศาสตร์วิชาที่อาจารย์รู้สึกว่าภาคภูมิใจเป็นมากๆนะคะเพราะว่าเป็นศาสตร์ที่ทำเอาให้อาจารย์รู้สึกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนชีวิตคนได้นะคะแล้วก็อันนี้ค่ะฝากไว้อีกเล่มหนึ่งนะคะก็คือ ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะก็เป็นศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของเป็นแนวทางตัวเลขให้ทั้งปีเลยนะคะนะแล้วรอบนี้ทำพิเศษให้เลยก็คือจะมีเลข เน้นแล้วก็เลขกันให้เลขเน้นเลขกันให้นะคะสามารถที่จะ ไปดูได้เป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะคะในราคา 2,999 บาทท่านใดอยากได้ก็ฮัลโหล say hello มาหาอาจารย์ต่ายได้ที่หมายเลขนี้เลยนะคะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะจ๊ะนะอยากจะเรียนอยากจะ ดูดวงอยากจะให้การพยากรณ์เบอร์โทรศัพท์ฟรีให้ก็ได้นะคะรวมไปจนถึงเรื่องของการสั่งปฏิทินได้หมดเลยทุกอย่างนะคะอยากเข้า VDP ก็พิมพ์คำอยากเข้า VP พิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะง่ายนิดเดียวค่ะนะเรามาดูสถิติกันดีกว่าว่า สถิติที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันนะคะ เรามาดู เลขเด็ดตาทิพย์ก่อนนะคะนะขี้โม้นิดนึงนะคะก็งวดนี้เข้าเต็มๆอีกแล้วค่ะนะคะ5อะไร51นะคะเต็มๆเลยอาจารย์พูดอย่างนี้จริงไหมจริงค่ะสามารถถอยคลิปไปฟังดูได้เลยนะคะแล้วอาจารย์พูดเสมอนะคะว่า6กับ9ตัวเดียวกันแล้วอาจารย์ขออนุญาตกลับลำนะคะจะได้เห็นกันชัดๆ9009นั่นเองค่ะนะจ๊ะ อย่างนั้นจริงๆเหรอจริงค่ะนะคะก็เป็นอย่างนี้ค่ะโดยเฉพาะเลขเด่นของอาจารย์เนี่ยค่อนข้างจะพูดเลยว่าใช้ไหล <laughs> เข้าทุกงวด ฟังนะชานะจ๊ะ เข้าทุกงวดค่ะยืนยันฟันธงการันตีปั๊มปั๊มนะคะพูดอย่างนั้นเลยเนาะนะคะแล้วก็ นะคะขออนุญาตกลับลำเนาะจะได้เห็นภาพกันได้ง่ายขึ้นนะคะจริงๆมันคือเลข6นั่นแหละเพราะอาจารย์วางไว้6แต่อาจารย์พูดเสมอว่า6 9ตัวเดียวกันเนาะนะคะขอแค่ตัวเดียวนะคะเลขพลังแฝงเอ่ยอะไรเอ่ยนี่ไม่เอานะคะเยอะเดี๋ยวปวดหัวกันเนาะ2ตัว3ตัวล่างนะคะ4 4 6นะคะแล้วก็อีกชุดหนึ่งค่ะ0 6 5นะคะแล้วก็อีกชุดหนึ่งค่ะ3 7 6นะคะอีกชุดหนึ่งค่ะเอาไม่มีละแค่นี้เนาะเพราะว่า เลข2เราไม่มี เนาะประมาณนั้นนะคะก็เป็นอย่างนี้ค่ะขออนุญาตวางละนะคะแล้วก็ เลขพ่วงเพชรนะคะพ่วงเพชรนะคะงวดนี้ก็เข้าเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณพี่ใจดีที่ ฝากเงินซื้อขนมให้น้องพ่วงเพชรนะคะก็วันนี้ก็ให้1551 6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ90นั่นเอง09เนาะนะคะ นะคะ แล้วก็สำหรับ ทักษะพารวยค่ะงวดนี้1551ล่างนะคะแล้วก็9009บนนะคะแล้วก็ออมสินค่ะนะคะ47ค่ะนะคะออมสิน47นะ74งวดนี้เด่น7เด่น4จริงๆอาจารย์ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะเด่น4จริงๆแต่ว่าด้วยอิทธิพลอะไรไม่ทราบนะ <laughs> มันไม่ออกเลยมันไปออกออมสินหมดเลยก็คือ ออมสินออก774ข้างล่าง54ค่ะเนาะ ใช่ไอ้45ไม่54 45นะคะเยี่ยงนั้นนะคะออกทั้ง4พอออมสินออกเลข4ปุ๊บอาจารย์รู้เลยว่า knock out sale 4ไม่มาละถ้า4ไม่มามันก็จะต้องมา หลักการง่ายๆเลยนะสำหรับสมาชิกบางทีขออนุญาตวางก่อนนะ ถ้าอาจารย์บอกว่าเลข4เด่น นะคะเลข4เด่นให้ไปดูว่าวันนั้นนะหวยออกน่ะในช่วงของ ออมสินหรือธกสอะค่ะมี4ไหมถ้ามี4ให้มองเลข6ทันทีเลยนี่คือหลักการนะคะประมาณนั้นแต่อย่าลืมนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันเนอะไม่6ก็5นะคะประมาณนั้นมันก็ไปออก9009แล้วก็5ก็คือ5115ถ้าตัวแรกไม่ออกก็จะไปออกตัวที่2และก็ตัวที่3จะรันแบบนี้เลยเนาะประมาณนั้นนะคะ นะประมาณนี้แล้วก็ส่วนเลข3ตัวค่ะ เลข3ตัวเนาะงวดนี้อยู่ที่ล็อก9ค่ะนะคะ9อะไร902นะคะหวยออก209เนี่ยถอยหลังก็มาอีกนั่นนะคะว่าอย่างนั้นเลยเนาะก็ หลายท่านก็เอาเลขไปจับก็ถูกก็มีเนาะหลายท่านเลยนะคะก็ดีใจด้วยนะคะกับหมายเลขนี้ นะคะ ลืมอธิบายค่ะสูตร1เนี่ยจะเป็นแนวตั้งนะคะสูตร2จะเป็นแนวนอนนะคะสูตร1สูตร2ต่างกันอย่างไรสูตร1เบิ้ลหามไม่นับเพราะอะไรคะเอาไม่อยู่ค่ะแต่ถ้าหากเป็นเลขเบิ้ลเลขหามนะคะเลขตองให้ไปดูที่สูตร2นะคะสูตร2รับรองว่าไม่หวั่นแม้หวั่นมามากจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่นะคะแน่นอนใช้ลายเลยนะคะอย่างนั้นนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อกี้เลขดับบนลืมโชว์เนาะสำหรับเลขดับเลขสรุปว่ารวยนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันก็คือ9009นั่นเองนะคะประมาณนั้นเนาะแต่ว่ามันก็เหมือนกับฉลับแหละเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะงวดแรกเนาะแต่โดยปกติที่ผ่านมามันเข้าทุกงวดนะต้องบอกก่อนนะคะ มีหลุดมั่งค่ะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะขออนุญาตวางละนะคะแล้วก็เลขดับ บนค่ะ งวดนี้ออก09เนาะเรามาสแกนดูกันตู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  ตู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 นั่นไม่มีแสดงว่าดับเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะอย่างนี้เองเนาะค่ะขออนุญาตวางแล้วนะ แล้วก็เลขดับ ล่างค่ะเลขดับล่าง นะคะอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าคลิปงวดที่แล้วเนี่ยมันมีปัญหาภาพออกมามันมัวมองแล้วมองไม่เห็นตัวเลขอ่ะมันมัวอาจารย์ก็เลยตัดสินใจไม่ลงแล้วก็ไปลงใน Facebook ให้นะคะติดขัดปัญหาอะไรใจก็จะไปลงที่ Facebook ให้เพื่อให้ทุกคนได้ดูกันเนาะเฟซอะไรอาจารย์พิมพ์คำว่าอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์รับรองเจอค่ะนะคะแต่ให้ไปที่อาจารย์ต่ายหมอดู2นะเพราะว่าอาจารย์ต่าย1เนี่ยเต็มนะคะ 5,000 คนเต็ม เอาอาจารย์ไม่เปิดเป็นแบบว่ารันไปเลยอาจารย์ก็กลัว call center เหมือนกันนะ อาจารย์ไม่ใช่อาจารย์จะไม่กลัวนะ เนาะประมาณนั้นน่ากลัวนะคะ call center เนี่ยก็ไม่อยากเผยแพร่อะไรมากๆนะคะประมาณนั้นคุณเข้ามาดูได้แต่ไม่สามารถทักเป็นเพื่อนได้เท่านั้นเองให้ไปอยู่ที่อาจารย์ต่าย2แล้วกันนะคะประมาณนี้เนาะนะคะวันนี้ ล่างออก51สแกนดูกันค่ะตุ๊ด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  ตุ๊ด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 แล้วว่าดับล่างของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะอ่ะ เนาะนะคะเรามาดู เลขดับล่างของงวดวันที่17มกราคมที่จะถึงครั้งนี้กันนะคะ เลขที่ให้คือ 60 01 81 53 88 45 33 48 21 34 47 แล้วก็ 25 ค่ะ สแกน แคปหน้าจอไว้นะคะ1 2 3 capture 1 2 3 capture 1 2 3 capture โอเคค่ะขออนุญาตวางแล้วนะคะก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกท่านได้ สมมุติว่าเราชอบเลขไหนแต่อาจารย์บอกว่าดับก็เล่นน้อยหน่อยกันแล้วกันนะคะเขาบอกว่าตุ๊กแกทักจิ้งจอกทักไม่ใช่ตุ๊กแกทัก จิ้งจอกทักเขายังต้องฟังเนาะนิดนึงก็แล้วกันนะคะก็เล่นน้อยหน่อยแล้วกันไม่อยากไปฝืนนะคะประมาณนั้นแล้วก็ท่านที่อยากจะเข้า VP ของอาจารย์ต่ายนะคะเพียงแค่บูชาหินหนึ่งเส้นนะคะอาจจะเป็นที่ไหมเศรษฐีนะคะไหมเศรษฐีเนี่ยข้อดีของมันก็คือเศรษฐีเท่านั้นที่ใช้เอ้ยไม่ใช่เป็นไหมเศรษฐีที่มีตัวเลขขึ้นนะคะตัวเลขขึ้นก็เราสามารถบางคนจะเอาตัวเลขตรงนี้เอาไปเสี่ยงโชคได้นะคะประมาณนี้เนอะแล้วก็อาจจะเป็นพี่ไทเกอร์อายนะคะว่าด้วยเดชอำนาจบารมีโชคลาภวาสนาการเงินนะคะหินถูกหวยค่ะไทย เป็นหินที่ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการถูกหวยนะคะ เฉียดไปเฉียดมาลองเอาไปบูชาดูนะคะอาจจะให้โชคกับคุณแล้วก็ตรงกลางจะมีหินไพไลท์ให้นะคะหินไพไลท์ตัวนี้เป็นหินดูดซับดูดโชคลาภดูดการเงินเนาะนะคะแล้วก็นี่ค่ะปีเสียเปลี่ยนสีนะคะก็เป็นปีเสียเวลามีโชคอะค่ะมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือสีแดงนั่นบอกได้เลยว่าจัดหนักได้เลยนะคะหนึ่งเส้นเนาะนะคะหรืออาจจะเป็นหยกน้ำผึ้งนะคะมีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะคะประมาณนั้นเนาะ ตัวผู้ตัวเมียหมายถึงความรักที่อุดมสมบูรณ์นะคะและปีเสียก็ยังแปลถึงเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภวาสนาการเงินที่ดีนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็อาจจะเป็น หลายอย่างนะคะพิมพ์เข้ามาแล้วทักพิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้แล้วพิจารณาเลือกเอานะคะว่าชอบแบบไหนเนาะนะคะ1เส้นจะได้ VP ของจันต่าย5งวดนะคะได้ส่วนลดอีก 50% ได้สูตร1ฟรี1สูตรค่ะใช้ได้ตลอดชีพเนาะแล้วก็ถ้าเป็น5เส้นเอ้ยขอโทษค่ะ3เส้นนะคะ ถ้าบูชา3เส้นจะได้ส่วนลดอีก 50% นะคะแล้วก็ได้ทั้งสูตร1และสูตร2ได้ VP ทั้งหมด15งวดนะคะประมาณนั้นเนาะนะคะอยากได้อะไรมาทักเข้ามาค่ะที่หมายเลขนี้เนาะ0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะคะอยากได้อะไรติดต่อเข้ามาได้เบอร์นี้เลยแล้วคือหรือจะทัก Line ID Line นี้เลยก็ได้นะคะเป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะคะพิมพ์เข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าขอดูรูปขอหมายเลขที่บัญชีบุญนะคะหรือ อะไรอ่ะอีกมากมาย <laughs> นะคะประมาณนั้นเลยเนาะวันนี้ก็อาจจะใช้เวลาเยอะแล้วอาจจะต้อง bye bye นะคะแล้วพบกันใหม่กับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย